สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนค่ะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ศึกษากันนะคะ เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นเรื่องว่าเสียหายหรือไม่เสียหายหรือว่าละเมิดหรือไม่นะคะ หากไม่ได้ส่งใช้เงินยืม ซึ่งเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ978/2559 นะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ กรณีค่ะผู้อำนวยการศูนย์พละศึกษาและกีฬาอนุมัติให้เจ้าหน้าที่พัสดุยืมเงินใช้ในโครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะมวยไทยเพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อวัสดุและค่าตอบแทนวิทยากรโดยเจ้าหน้าที่การเงินมีบันทึกเสนอว่าเห็นควรจ่ายเงินเมื่อผู้อำนวยการศูนย์อ้างว่ามีการปลอมลายมือชื่อวิทยากรและดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุมัติตามระเบียบของทางราชการผู้อำนวยการศูนย์จึงต้องรู้ว่าไม่มีการฝึกสอนมวยไทยตามที่อนุมัติให้ยืมเงินและต้องเร่งรัดติดตามให้มีการดำเนินการตามโครงการหรือติดตามให้ส่งคืนเงินยืมโดยเร็วมิใช่เพียงมีหนังสือเร่งรัดติดตาม การที่ผู้อำนวยการศูนย์ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชามิได้ดำเนินการดังกล่าวนั้นแม้จะเป็นการละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรแต่เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้จ่ายเงินค่าตอบแทนวิทยากร ใบสำคัญคู่จ่ายจึงไม่อาจนำมาเป็นหลักฐานเพื่อหักล้างเงินยืมและเมื่อยังไม่ได้อนุมัติให้หักล้างเงินยืมกรณีจึงยังไม่มีการหักล้างเงินยืมและหน่วยงานของรัฐยังสามารถเรียกเงินคืนจากผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ยืมได้ตามสัญญาการยืมเงิน การกระทำของผู้อำนวยการศูนย์จึงยังไม่ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับความเสียหายและไม่เป็นการกระทำละเมิดที่ผู้อำนวยการศูนย์ต้องรับผิดตามมาตรา 10 ประกอบมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 คดีนี้นะคะมีหลักกฎหมายและบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. การที่หน่วยงานของรัฐจะมีคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 ได้นั้น การกระทำของเจ้าหน้าที่ต้องครบองค์ประกอบความผิดทางละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อันได้แก่ 1. ต้องมีการกระทำ 2. เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และ 3. มีความเสียหายเกิดขึ้น และความเสียหายนั้นต้องเป็นผลโดยตรงมาจากการกระทำ หากไม่ครบองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งข้างต้น ย่อมไม่ถือเป็นการกระทำละเมิดที่จะเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ เรื่องที่2นะคะ แม้จะปรากฏข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่กระทำการใดอันเป็นความผิดทางกฎหมาย แต่ถ้าการกระทำนั้นยังไม่ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้น ตามองค์ประกอบของความรับผิดทางละเมิดแล้ว หน่วยงานของรัฐก็ไม่มีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ ตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 การที่หน่วยงานของรัฐจะเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 จะต้องปรากฏในเบื้องต้นก่อนว่าการกระทำนั้นครบองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือไม่ และเมื่อเป็นการกระทำละเมิดตามบทบัญญัติดังกล่าวแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่หน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหายหรือไม่เพียงใด ซึ่งเป็นไปได้ทั้งกรณีที่หน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหายเอง หรือบุคคลภายนอกได้รับความเสียหาย และหน่วยงานของรัฐนั้นได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน และต่อมาได้ใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด ซึ่งจะต้องพิจารณาตามมาตรา 8 และมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 โดยที่มาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ได้กำหนดองค์ประกอบของการกระทำละเมิดไว้ว่า มีการกระทำด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ซึ่งรวมถึง การเคลื่อนไหวร่างกายหรือไม่เคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึก 2. เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย 3. มีความเสียหายเกิดขึ้น และความเสียหายที่เกิดขึ้นต้องเป็นความเสียหายที่เป็นผลโดยตรงจากการกระทำนั้น เมื่อการกระทำครบองค์ประกอบความผิดดังกล่าว ย่อมเรียกได้ว่าเป็นการกระทำละเมิด และหากการกระทำละเมิดนั้น เกิดจากการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ผู้มีอำนาจของหน่วยงานของรัฐนั้นย่อมมีอำนาจที่จะออกคำสั่ง ให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 กำหนดไว้ ในทางตรงกันข้าม หากการกระทำไม่ครบองค์ประกอบความผิดข้อหนึ่งข้อใด ตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ย่อมไม่อาจถือเป็นการกระทำละเมิด และหน่วยงานของรัฐจะออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ดังกล่าว ชดใช้ค่าเสียหายไม่ได้ ดังเช่นอุทาหรณ์นะคะ จากคดีปกครองเรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาการกระทำของเจ้าหน้าที่ ผู้มีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลทางด้านการเงิน ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองนะคะ แต่ไม่เร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งยืมเงินทดลองราชการส่งใช้เงินยืมตามกำหนดเวลา และต่อมาหน่วยงานของรัฐต้นสังกัดได้ออกคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการกระทำละเมิดแต่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่พอใจ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง เพิกถอนคำสั่งดังกล่าว โดยคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยเกี่ยวกับองค์ประกอบของการกระทำละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในเรื่องความเสียหายคดีนี้นะคะ มูลคดีเกิดขึ้นขณะที่ผู้ฟ้องคดีดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์พละศึกษาและกีฬา ได้อนุมัติให้นายสอ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ยืมเงินใช้ในราชการเพื่อใช้ในโครงการอนุรักษ์ และเผยแพร่ศิลปะมวยไทย เพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อวัสดุ โดยได้มีการซื้อนะคะวัสดุและตรวจรับวัสดุ และค่าตอบแทนวิทยากร เพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อวัสดุและค่าตอบแทนวิทยากร หลังจากซื้อวัสดุจากร้านค้า และมีการตรวจรับแล้ว หัวหน้างานการเงินได้มีการบันทึกเสนอว่า เห็นควรจ่ายเงินค่าวัสดุให้แก่ผู้ขาย โดยปรากฏลายมือชื่อผู้ฟ้องคดีเป็นผู้อนุมัติ แต่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าเป็นลายมือชื่อปลอม และนายสอได้ขออนุมัติหักล้างเงินยืม แต่ผู้ฟ้องคดียังไม่ได้อนุมัติ โดยมีข้อสังเกตท้ายหนังสือถึงหัวหน้าการเงินและบัญชีว่า ให้ตรวจสอบว่ามีการดำเนินโครงการหรือไม่ หลักฐานมีการปลอมลายมือชื่อวิทยากร มีการดำเนินการซื้อและตรวจรับพัสดุ โดยไม่ได้รับอนุมัติตามระเบียบเกี่ยวกับการพัสดุ ต่อมามีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด คณะกรรมการมีความเห็นให้ยุติเรื่อง แต่กระทรวงการคลังมีความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีไม่ควบคุมการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ เป็นเหตุให้ราชการได้รับความเสียหาย เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ต้องรับผิดกึ่งหนึ่งของค่าเสียหายในเงินค่าวิทยากร ผู้ถูกฟ้องคดีนะคะ ซึ่งได้แก่ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จึงมีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในส่วนค่าตอบแทนวิทยากร หลังจากผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์คำสั่ง ผู้ถูกฟ้องคดีมีความเห็นให้ยกอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีจึงฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ขอให้เพิกถอนคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนศาลปกครองสูงสุดได้รับฟังข้อเท็จจริงจากการสอบสวนข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด คือวิทยากรที่ได้รับแต่งตั้ง2คน รับว่าไม่เคยลงลายมือชื่อในบัญชีลงเวลาของวิทยากร และลงนามในใบสำคัญรับเงิน และไม่ได้รับค่าตอบแทนวิทยากร ส่วนนายสให้การว่าไม่ได้จ่ายเงินค่าตอบแทนให้วิทยากร เพราะไม่มีการฝึกสอนมวยไทย แต่ในการเสนอขออนุมัติหักล้างเงินยืม นายสได้แนบเอกสารใบสำคัญคู่จ่ายค่าตอบแทนวิทยากร2ฉบับ ฉบับละ 7,500 บาท และมีหัวหน้างานการเงินและบัญชีเขียนข้อความเสนอผู้ฟ้องคดีว่า ตรวจหลักฐาน เอกสาร ครบถ้วนถูกต้อง สมควรอนุมัติ โดยเขียนทับข้อความที่ถูกลบ ซึ่งเป็นไปตามข้อสังเกตที่ผู้ฟ้องคดีให้ไว้ นอกจากนี้ไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีได้อนุมัติให้หักล้างเงินยืม และได้มีหนังสือทวงถามให้นายสส่งใช้เงินยืม และไม่ปรากฏว่านายส ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเงินยืมว่าได้ส่งใช้เงินยืมไปแล้วแต่อย่างใด ประเด็นปัญหาคือผู้ฟ้องคดีกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าตามที่หัวหน้างานการเงินและบัญชี ได้ให้การต่อคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ก็มิได้ระบุว่าผู้ฟ้องคดีได้อนุมัติให้หักล้างเงินยืมในเอกสารใด และนายส นำส่งใบสำคัญ เพื่อขออนุมัติหักล้างเงินยืมตามสัญญาการยืมเงิน มีทั้งข้อความที่ปรากฏอยู่ และข้อความที่ถูกลบด้วยน้ำยาลบคำผิด ก็ไม่ปรากฏข้อความใดที่แสดงว่าผู้ฟ้องคดีได้อนุมัติให้หักล้างเงินยืม และต่อมาผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือทวงถามให้นายส ส่งใช้เงินยืมโดยไม่ปรากฏว่านายสได้มีหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับเงินยืมว่าได้ดำเนินการหักใช้เงินยืมไปแล้ว หลังจากผู้ฟ้องคดีพบว่าลายมือชื่อวิทยากรเป็นลายมือชื่อปลอม ผู้ฟ้องคดีต้องรู้ว่าไม่มีการดำเนินการฝึกสอนมวยไทย ตามที่อนุมัติให้นายสยืมเงินใช้ในราชการ ผู้ฟ้องคดีต้องเร่งรัดติดตามให้มีการดำเนินการตามโครงการหรือติดตามให้ส่งคืนเงินยืมโดยเร็ว รวมทั้งควรต้องดำเนินการทางวินัยและอาญากับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมิใช่เพียงมีหนังสือเร่งรัดติดตาม การที่ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้บังคับบัญชา มีหน้าที่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของนายสผู้ใต้บังคับบัญชา แต่ไม่เร่งรัดติดตามให้มีการดำเนินการตามโครงการ หรือติดตามให้ส่งคืนเงินยืมโดยเร็ว แม้จะเป็นการละเลยต่อหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร แต่เมื่อนายสรับว่าไม่ได้จ่ายเงินค่าตอบแทนวิทยากร ใบสำคัญคู่จ่าย จึงไม่อาจนำมาเป็นหลักฐานเพื่อหักล้างเงินยืม และผู้ฟ้องคดียังไม่ได้อนุมัติให้หักล้างเงินยืม จึงฟังได้ว่ายังไม่มีการหักล้างเงินยืมที่นายสยืมเงินราชการไปตามสัญญาการยืมเงิน หน่วยงานของรัฐยังสามารถเรียกเงินคืนจากนายสผู้ยืมได้ตามสัญญาการยืมเงิน การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงยังไม่ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับความเสียหาย เพราะยังสามารถเรียกคืนเงินจากนายสได้ตามสัญญาการยืมเงิน การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงไม่เป็นละเมิดตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 10 ประกอบมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 ผู้ถูกฟ้องคดีจึงไม่มีอำนาจออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว คำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหายจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย จากคำพิพากษาศาลปกครองดังกล่าว เมื่อการกระทำของเจ้าหน้าที่ คือการละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร ไม่ครบองค์ประกอบ อันจะเป็นความผิดทางละเมิด ตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในเรื่องความเสียหาย ซึ่งตามคดีนี้คือหน่วยงานของรัฐยังสามารถเรียกให้ผู้ยืมเงินส่งใช้เงินยืมได้ โดยข้อเท็จจริงรับฟังยุติได้ว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินให้กับวิทยากรตามที่ได้ขออนุมัติ กรณีจึงยังไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย หน่วยงานของรัฐจึงไม่มีอำนาจออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 อย่างไรก็ตาม หากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ไม่ติดตามเร่งรัดให้ข้าราชการที่ยืมเงินส่งใช้เงินยืม คืนเงินให้ส่วนราชการตามระเบียบและเงื่อนไขในใบยืม จนกระทั่งระยะเวลาตามที่กำหนดได้ล่วงพ้นไป และไม่อาจเรียกเงินคืนได้ หากมีการพ้นจากตำแหน่งไปก่อน ก็จะทำให้ราชการได้รับความเสียหาย ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำวินิจฉัยว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่ดังกล่าว ไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วน ตามระเบียบและเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เจ้าหน้าที่จึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหายดังกล่าว คดีต่อไปนะคะจะเป็นคดีเกี่ยวกับรถของกลางสูญหายไปจากสถานที่เก็บรักษา ซึ่งกรณีนี้นะคะ หัวหน้าสถานีตำรวจต้องรับผิดหรือไม่ คดีนี้เป็นไปตามคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 1088/2559 หน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยให้แก่ประชาชน การป้องกันและปราบปรามผู้กระทำความผิดทางอาญาของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือที่ประชาชนเรียกกันโดยทั่วไปว่าตำรวจ เพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลประชาชนให้มีความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินและเกิดความสงบสุขในสังคม ถือเป็นความรับผิดชอบที่สำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเป็นภาระหน้าที่ทางด้านการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด ซึ่งในการดำเนินการตามภาระหน้าที่ดังกล่าวนั้น อาจทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทรัพย์สินอันเนื่องจากการกระทำความผิด หรือของกลางมาอยู่ในความคุ้มครองดูแล เพื่อใช้ในการพิสูจน์ทางคดีหรือการจัดการอย่างอื่น ตามหน้าที่ในทางราชการ อุทาหรณ์จากคดีปกครองเรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินอันเป็นของกลางในคดีอาญา คือรถยนต์ของกลาง ได้สูญหายไปจากการดูแลรักษาของตำรวจ และบริษัทประกันภัยรถยนต์ได้ฟ้องเป็นคดีแพ่ง ซึ่งศาลแพ่งพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดี ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ขณะเดียวกันสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ซึ่งต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดี ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาล และในฐานะหัวหน้าสถานี รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน บางส่วนตามความเห็นของกระทรวงการคลัง ปัญหาที่น่าสนใจในคดีนี้นะคะ คือประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีลักษณะ 15 บทที่ 9 ข้อ 4.1 และข้อ 4.3 ได้กำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการเก็บรักษารถของกลางไว้ว่า ในเขตกรุงเทพมหานคร ให้หัวหน้าสถานีมีหน้าที่เก็บรักษาของกลางไว้ภายในบริเวณสถานที่ทำการของตน หรือสถานที่อื่นใด ตามที่ผู้กำกับการตำรวจนครบาล กำหนดโดยการเก็บรักษาให้ใช้ความระมัดระวังตรวจตรารถของกลางให้เป็นอยู่ตามสภาพเดิมเท่าที่จะสามารถรักษาไว้ได้ ทั้งนี้ในกรณีจำเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาจจะกำหนดสถานที่เก็บรักษารถของกลางไว้เป็นการเฉพาะก็ได้ แต่กรณีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีการจัดให้มีสถานที่สำหรับเก็บรักษารถของกลางไว้โดยเฉพาะในทางปฏิบัติหัวหน้าสถานีตำรวจแต่ละแห่งจึงต้องจัดหาที่เก็บของกลางเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ หากรถยนต์ของกลางสูญหายจากสถานที่ที่กำหนดดังกล่าว หัวหน้าสถานีตำรวจจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จากการกระทำโดยประมาทเลินเล่อในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่บุคคลภายนอกหรือไม่ คดีนี้ถือเป็นบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับการกำหนดสถานที่และมาตรการหรือวิธีการในการเก็บรักษารถยนต์ของกลาง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและถือว่าเป็นข้อพิจารณาสำคัญในการวินิจฉัยว่า หัวหน้าสถานีตำรวจนครบาลประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่ สถานที่และมาตรการเก็บรักษารถยนต์ของกลางในคดีนี้ ปรากฏข้อเท็จจริงคือสถานที่เก็บรถของกลางที่จัดไว้เดิม อยู่ห่างจากตัวอาคารสถานี 30 เมตร แต่เนื่องจากในวันที่มีการยึดรถยนต์ของกลางนั้น สถานที่เก็บของกลางดังกล่าว มีรถของกลางที่ยึดไว้ก่อนหน้านั้นจอดอยู่เต็มพื้นที่แล้ว ผู้ฟ้องคดีจึงจัดที่เก็บรถยนต์ของกลางเพิ่มเติม โดยจัดเก็บรักษารถยนต์ของกลางไว้บริเวณโรงจอดรถของนายตำรวจ และผู้มาติดต่อราชการบางส่วน แต่ไม่มีรถผู้มาติดต่อปะปนอยู่ เพราะมีรถยนต์ของกลางจอดเต็มพื้นที่ ซึ่งโรงจอดรถดังกล่าวเป็นแบบมีหลังคา อยู่ห่างจากสถานีเพียง 10 เมตร มีแสงไฟส่องสว่างชัดเจนอยู่ใกล้กับทางขึ้นลงตัวอาคาร ที่เป็นห้องทำงานฝ่ายสืบสวน ที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง และใกล้กับห้องทำงานเสมียนคดีที่มีหน้าที่ดูแลของกลาง ซึ่งสามารถมองเห็นได้โดยง่าย พร้อมทั้งสั่งการให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี และเจ้าหน้าที่เสมียนคดีคอยตรวจตราอยู่ตลอด อีกทั้งบริเวณดังกล่าวยังอยู่ติดกับที่จอดรถจักรยานยนต์และรถยนต์สายตรวจ ซึ่งใช้เป็นจุดปล่อยแถวสายตรวจออกปฏิบัติหน้าที่ทุกวัน นอกจากนี้ผู้ฟ้องคดียังสั่งการให้มีการจัดเครื่องบังคับล้อ ล็อกล้อไว้ป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ และติดป้ายไว้ว่าเป็นรถยนต์ของกลางอย่างชัดเจน การกำหนดสถานที่และมาตรการและวิธีการดังกล่าวเพียงพอต่อการป้องกันและดูแลรักษารถยนต์ของกลางให้ปลอดภัย อันจะเป็นผลให้ผู้ฟ้องคดีไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน กรณีรถยนต์ของกลางสูญหายหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการที่สถานที่เก็บรักษารถยนต์ของกลางซึ่งผู้ฟ้องคดีจัดให้เป็นที่เก็บรถยนต์ของกลางเพิ่มเติมอยู่ภายในบริเวณสถานีตำรวจและเป็นสัดส่วนอีกทั้งมีการติดป้ายไว้ว่าเป็นรถยนต์ของกลางอย่างชัดเจนถือได้ว่ามีความปลอดภัยกว่าสถานที่เก็บรถของกลางเดิมที่อยู่ห่างจากตัวอาคารสถานี 30 เมตรการจัดให้มีเครื่องบังคับล้อล็อกล้อไว้ซึ่งแม้ว่าอุปกรณ์ดังกล่าวจะมีลักษณะเป็นเพียงเหล็กบางแต่ก็มีใช้อยู่แล้วในราชการและมีจำนวนจำกัดจึงถือเป็นมาตรการที่ดีที่สุดและเข้มงวดกว่าการใช้แผงเหล็กกั้นหรือใช้โซ่คล้องกอบกับการดูแลรักษารถยนต์ของกลางผู้ฟ้องคดีเป็นไปตามหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติ เกี่ยวกับรถยนต์ของกลางแล้วซึ่งการสูญหายของรถยนต์ของกลางคันดังกล่าวเกิดจากคนร้ายมุ่งหมายโจรกรรมโดยเฉพาะแม้จะได้ป้องกันดูแลรักษาตามสมควรแก่หน้าที่ก็ตามและเมื่อพิจารณาถึงเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 และข้อจำกัดเรื่องสถานที่เก็บของกลางประกอบกับระเบียบปฏิบัติไม่ได้กำหนดให้ผู้ฟ้องคดีมีหน้าที่จัดเวรยามดูแลรถของกลางทุกคันตลอดระยะเวลา 24 ชั่วโมงไว้เป็นการเฉพาะ การสูญหายของรถยนต์ของกลางคันดังกล่าวจึงเกิดจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นเมื่อพิจารณาถึงพฤติการที่ผู้ฟ้องคดีได้พยายามในการเก็บรักษารถยนต์ของกลางแล้วถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลได้ใช้ความระมัดระวังในการป้องกันและดูแลรถยนต์ของกลางคันดังกล่าวตามสมควรแก่หน้าที่แล้วหาได้จงใจหรือกระทำการโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงไม่ จึงพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทน คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ไม่เพียงแต่จะสะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 ที่มุ่งคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในหน้าที่และเกิดความเสียหายโดยไม่ตั้งใจหรือมีความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นแต่ยังเป็นการวางบรรทัดฐานในการปฏิบัติราชการที่ดีให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้นั้นหากเจ้าหน้าที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการตามมาตรฐานหรือหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้ตลอดจนหาวิธีการหรือมาตรการต่างๆเพื่อคุ้มครองดูแล และป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายตามที่พึงจะกระทำได้ แม้ว่าจะมีข้อจำกัดก็ตาม และได้กระทำการตามหน้าที่ด้วยความระมัดระวังตามสมควรแก่กรณีแล้ว แม้จะมีความเสียหายเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ผู้นั้นย่อมไม่ต้องรับผิดในความเสียหายดังกล่าว เพราะการดำเนินการใดๆของเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์เฉพาะตัว อันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 ที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดทางละเมิดในการปฏิบัติงานในหน้าที่เฉพาะเมื่อเป็นการกระทำที่จงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ คดีนี้สามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 1088/2559 ค่ะ
และสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ